เฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด เกษตรนนทบุรี ลุยสำรวจภัยแล้ง น้ำเค็มรุก พื้นที่เกษตรบางบัวทอง วันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางพลัศริญญา อมรพันธุ์ศักดิ์ เกษตรจังหวัดนนทบุรี ได้มอบหมายให้นางราตรีใจสะอาด หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิต ร่วมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอบางบัวทอง ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ภัยแล้ง และน้ำเค็มรุกในพื้นที่การเกษตรของอำเภอบางบัวทอง จากการลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ พบว่ากลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกผักหมู่ หก ตำบลบางบัวทอง จำนวน สามสิบห้า ราย พื้นที่ปลูกผักมากกว่า สามร้อย ไร่ ซึ่งใช้น้ำทำการเกษตรจากคลองพระพิมล ไม่ได้รับผลกระทบจากน้ำเค็ม โดยวัดค่าความเค็มได้ ศูนย์จุดหนึ่ง พี พี ที นอกจากนี้ บึงน้ำแสงจันทร์ หมู่ สิบเอ็ด ตำบลบางบัวทอง มีค่าความเค็มอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า พี พี ที และบึงน้ำบริเวณเทศบาลเมืองใหม่บางบัวทอง หมู่ สี่ มีค่าความเค็ม ศูนย์จุดสามเก้า พี พี ที ทั้งนี้ สำนักงานเกษตรอำเภอบางบัวทอง จะติดตามสถานการณ์ในพื้นที่อย่างใกล้ชิด เพื่อเฝ้าระวังและให้คำแนะนำแก่เกษตรกรในการบริหารจัดการน้ำอย่างเหมาะสม รวมถึงเตรียมความพร้อมรองรับสถานการณ์ต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นต่อไป